กีฬาสีว่าไง กีฬาสีหนูอยู่สีเทา ทุกคนหนูอยู่กับพี่ป๊อปเว้ย ซึ่งพี่ป๊อปอะ อยู่กับพี่เอิญด้วยนะ บ้าปะ คือหนูอะเจอพี่เอิญที่ห้องน้ำใช่ไหม พี่มูเอิญ หนูเจอ ไม่ตอนแรกเจอหน้าทีวีแล้วก็บอกว่า มูเอิญวันนี้น่ารักมากเลย สวยมากเลยนะ entertain ใช่ไหมหนูบอกบ้าป้าแล้วหนูก็เดินไปห้องน้ำใช่ไหมคะ หนูว่าอยู่สีเดียวกันด้วยนะ แบบเป็นเอิญป๊อปปะเนี่ยแล้วพี่เอิญก็บอกว่าไม่เป็นเอิญปาล์ม <laughs> ฮ่าบ้าปะ
งง
<laughs> อย่าเล่นกับใจเด็กผู้หญิงนะคะ
งง
อย่าเล่นกับใจเด็กผู้หญิง
คิดจริงนะคะ
เออ คิดจริงนะคะ อืม พี่เอิญนี่สติ๊กเลย อืม
จริง
ทุก
พี่เอิญคือถูกต้อง
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ อย่าเล่นกับใจเด็กเราชายอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันทุก